ไอหนูเมืองกระทูครับเพชรกรณสิงห์ป่าตองวันนี้พบกับซัจจาดมูฮัมหมัดีจากอิหร่านครับ
ใหญ่โตมโหฬารขึ้นเยอะครับ ครั้งที่สัญจรไปภูเก็ตนั้นแหม่ยังตัวเล็กมีหล่นไม่มีนับครับคู่นี้มีโอกาสสูงนะครับ ตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆชั่งน้ำหนักร่วงหน้า1วันนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยครับว่าโดนกำปั้นแล้วจะหล่นนะครับ
โอ้โห
กรรมการอมรชัยครับบนเวทีจิ้ม 1-2 เข้าไปครับทางด้านของสัจจา จิ้ม 1-2 โอ้ตบซ้ายครับเอาแล้วครับจิ้ม 1-2 ทีหนึ่ง ดูสักจะเน้นนะครับชาวต่างชาติ
ต้องบล็อกให้ดีนะครับเพชรกรณครับ โอ้โหแข้งขวาครับ
หนักๆเนื้อแรงๆครับ ดูครับ
เดินเบียดเข้าไป
แปลก
เรื่องใจนี่เต็มร้อยอยู่แล้วครับ
แปลกครับนักมวยไทยนี่ต้องโดนก่อนครับ ไม่นั้นเครื่องปากให้ลูกทีมนะครับโอ้ยขวาสวยครับแข้งดอกนี้
โอ้โห
ครับค่อยๆมา
ดึงหลบไปได้ครับตอนนี้ครับแข้งขวาเริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วครับเพชรกรณ มาแล้วครับโอ้ออกทีออกเยอะโอ้ยถีบสวยอ้าวบวก
โอ้ยถีบบวกหมัด 1-2 โดนเข้าไปครับหน้าสั่นมาหักศอกครับ
โอ้ยหมัด 1-2 ครับเต็มๆแต่ว่ายังทนได้ครับหมด
ติกาครับครับไปเลยครับแนวตั้งที่ร้ายกาจที่สุดในโลกบางแดงทีหน่อยครับคุณมนุษย์ทีเดียวนี่ไม่อยู่ครับดูครับ แล้วดื้อซะด้วยนะครับ โดนแล้วสวนคืนโดน
ใจในแข้งขวาของตัวเองโอ้ไต่เฉียวไปนิดเดียวครับถีบหน้าขาสจาร์เข้าไปครับหมัดขวา แหม่ไล่กันไปไล่กันมาครับคนละทีคนละแข้ง
โอ้ย
โอ้โห
โดนมา 1-2
แม่ชิงออกก่อนเลยครับสจาร์
โอ้ยขวาเนื้อครับต้องเปิดเกมครับมาสังเวียนนี้ ต้องเปิดเกมขวาโดนอีกดอกหนึ่งเริ่มจะอ้าปากเหมือนกันครับซาจา โดนหนักๆเข้าไปอ้าว หมัดกับแข้งหยาบอีกออกไม่ออกขวายัดเข้าไป ขวามาขวาคืนคนละแข้ง แม่เตะทั้งบังเตะทั้งยัดนั่นแหละครับ โดนมากๆแขนซ้ายก็จะห้อยลงห้อยลงนะครับ นี่ครับเตะอัดเข้าไปครับ หน้าแข้งกับท่อนแขนอ้าวครับอัดอีกดอกหนึ่งเริ่มจะเห็นอะไรบ้างแล้วนะครับเกมของเพชรกรณ
เริ่มจะช้าลงเลยนะครับสัจจานอัดเข้าไปแล้วครับบังไปกันไปได้ครับนะครับสัจจานครับโอ้โห ตามจังหวะแล้วครับตอนนี้ครับปิดปิดปิดครับแข้งขวาของเพชรกรณ มาอีกแล้วครับโอ้โห
เพลินนะครับอย่าเพลินครับสาจารย์ก็ดักบวกขวาเหมือนกันครับจะซื้อด้วยกำปั้นใครถึงก่อนฝนครับ สาดไปเรื่อยๆโอ้โห
ยังไงครับสัจจานโมฮัมหมัดีครับ ไม่โต้เลยยังไงครับอ้าวมีหมัดมาครับ
อ้าวไม่แน่นะไม่แน่นะหมูหรือจ่าครับ
เดินเบียดเข้าไปครับเพชรกรณครับ โอ้โห
ลากมาจากภูเก็ตครับหัวไป2 ดอก3 ดอก4 ดอกเนียนไม่เนียนอยู่ไม่อยู่5อ้าวเบิ้ลไป สาจารย์ยังไงครับ6 ดอกแล้วเอา พยายามจะทิ้งขวา7 ดอกเอายัดเข้าไปคุณมนุษย์
ทำได้แค่บังนะครับตอนนี้สัจจานครับ
แนนกับโดนน็อกเนี่ยมันคนละเรื่องครับครับพยายามจะกัดฟันบวกเกี่ยวคืนได้ไหมคืนได้ไหม
From the red corner, Thailand เพชรกรณสิงห์ป่าตอง